ไง
อย่าเอ๋อ
สุนเขียวเขียว
อย่าเอ๋อ
อืม
เหลือตัวเดียวแล้วชุบ
ไป
อย่าเอ๋อดิ
อืม
โห น็อกตัวหนึ่งเหลือตรงมากู
เฮ้ยถอยไปยัง อะไร
ความยาวนะ เฮ้ยมันชุบตัวเองนี่
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
มันชุบตัวเองอยู่ไหนวะ
ผมยิงตามผมตามไปแล้ว
นี่ไงชุบตัวเองอ๋อไอเอ๋อ
ไอ้เหี้ย
เกม
ไม่โผล่ ไม่โผล่
เนี่ยมีตึก มีอีกตัวหนึ่งพี่เกมระวังนะบนหัว
ใช่
ไม่ทันพี่เล่นเลย
ตายเลยวะที่นี้
เวส
อุ้ย
มีไหม
โอ้สองตัวสองตัวพี่ห้องเดียวเลย ห้องหนึ่ง ไป สวยพี่ สวยพี่ โอ้โหให้
อะไรอ่ะ
สองตัวเหรอพี่
นี่หน้าผมเลย
หมายถึงอะไร
เปิด
ว่าปืนยังไม่ได้ขัดลำกล้องตายนะ
ตัวใกล้น็อกเหลือตัวใกล้เหลือตัวใกล้เหลือตัว
เฮ้ยหลังยิง เฮ้ยวิ่งหลังข้างหลังมาพี่อีกตัวหนึ่ง
ไม่น็อกวะไอ้น็อก สองตัวมั้งกู จุบเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ โหยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอ่ะ
เออไม่ไปไหนเลย
เดืออะไร
งงใครยิงกูว่างง
หลังยิง
เลยมาแล้ว
วิ่งมาแล้ว
น็อกหนึ่งหน้ากูเลยอีกตัวหนึ่งหลังห้องน้ำ น็อกเลยอีกตัวหนึ่ง อะไรอะเฮ้
อะไร
ย
หมดเหรออะไรวะ ไม่ได้เล่นเลย
ทำไมมันหันมาลิงแนวตัวหนึ่ง
ยิงได้พี่ยิงเลย
น็อก มาร์กเหลืองเนาะ เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัวในบ้านกูสองตัว
ไม่ตัวนะพี่ตัวนี้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งมันกู
เจ็บปะ
ไม่เจ็บตัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่เจ็บ
เฮ้ย เหี้ย ลอง
เฮ้ยพี่เจมส์
ตาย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 เหลือที่ใหม่
หมด
อุ้ย
โอ้โห
กูเนาะ
โอ้ปิงมาอีก
อุ้ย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  ยิงขู่มันหน่อยยิงขู่มันหน่อย
น็อก
เร็ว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 
เตรียมเข้ามาแล้ว ตาย
สวย
สอง
หรือว่าเพื่อนไปเกิดหรือเปล่า หน้ากูเอาโดนกูหันสวน
ตายเลยปะ
น็อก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 
เหี้ยยิงกู
เออ
ตาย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 
เหี้ยโอ้โหไม่ตาย เฮ้ยเหี้ยที่ใหม่
ที่
โอ้
มาเต็ม
ใหม่มา
ตาย
อะไรอ่ะ ลังวิ่ง น็อก มากูน็อกมากูน็อก
ว่าเขามาแล้ว
เชี่ย
วิ่งมาแล้วเหรอพี่เจมส์
น็อกละมากูข้างหน้าบ้าน หนูลูกซองสองเม็ด
เชี่ยของ เชี่ยมาแล้วพี่เอาเลย เชี่ยโอเค
น็อกน็อก ข้างบนน็อก
ผมไปหาพี่แล้วนะงั้นละพี่เจมส์ออกมาขวามันออกขวาบ้านขวาบ้าน
หมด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  เปิด นี่มันขี่เข้าไปแล้วนั่นน่ะ สี่ตัวเลย น็อกหนึ่ง
มันบวกกันวะเหรอพี่เจมส์
แล้วเข้าปะ
ปึ้ม เอาข้างล่างเต็มเลย เฮ้ยหมดเลยวะพี่ ยังไม่รู้ นัดเดียวพี่เจมส์เอ้ามันไม่รู้เหรอวะ เหี้ย พี่เจมส์รถมันไหลอ่ะ
น็อกหนึ่ง น็อกอีก หลังกล่องปะเนี่ย หิวคิว
รถมัน
เฮ้ยเชี่ยไม่น็อก
อีกนัดเดียวอีกนึงนัดเดียวเข้าตัวด้วยเลยเออ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นหน้าหนัง
แล้ว VNC อะเปิดอยู่พี่ ทำไมอะ
เชี่ย
ภาษา ไม่เกี่ยว คือ PDF ไม่ได้เหรอ
วิ่งน็อกสาม
เฮ้ยเหี้ย
Copy วาง Copy วาง
เอามันไม่ไปหรอพี่
Copy จากอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเปิดไปหาที่ copy ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแค่ pattern มา เลย
ฝั่งตรงข้ามน็อกห้องเนี้ย
งงว่าวะ
หนูว่าไอ้น้อยเกินไปไม่ต้องเอา หนูว่าไงดีวะ
ปิดไปก่อนแล้วกัน
แล้วก็แบบใช้ลูกศร หรือว่าไงดีอะ
เฮ้ยผมตายผมตาย โอ้โห
อย่างนี้
ใช่ใช่ โน ชี้เข้าหา
เขียนว่า
เนี้ยคืออยากให้เขารู้ว่า มันอยาก อะไรอะ
อ๋อ
ไม่ก็ทำเป็นหน้า ใช่ปะ
วิ่งจากฝั่งไหนวะน้อง
หมายถึง
หมด
ปั๊มยา
ดาดฟ้าน็อก
ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งเราเนี่ยแหละ
ตายหมด
ยังน็อกอยู่เลยเนี่ย
เอาเฮ้ยอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยอยู่ตรงกลางเลย
ที่ใหม่
เฮ้ยยุง
ใส่บนอ่ะ ยิงซ้ายก่อนดิซ้ายได้ตายตายไป
เกมเอ้า
โหนั่งนิ่งเลยเฮีย
เรียบร้อย เจมรวบแล้วเจมรวบตึง
คิดว่า
อุ้ย
น็อกน็อกน็อก
โอ้
ข้างนอกข้างใน
ข้างนอก ตรงนี้เลยเจ็บมากโดนลูกซองผมนัดหนึ่ง
เฮ้ยพี่อะเจ็บมากตอนนี้
หมดละเชียเอ้ยเพื่อนกูก็หมด
เราปล่อยน้องๆยิงไป
หมดไหม เออ อุ้ย อะไรขนาดนั้นน่ะ
หน้ากูน็อกละใต้กูน็อกเหลือความตรงข้าม
วิ่งมาแล้วที่ผม
ฮะ
ต้องว่ามัน
เอาให้ น็อกละ น็อกสองน็อกสอง
ตาย
สวย
ตายเลย
น็อกเชิงมันต่างกันปะ โทษที
โอ้ยเหี้ย